วันนี้ก็ได้ทดสอบ อีกแล้วครับ วันนี้ก็ไอ้หนุ่มพลังแอมป์นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดเป็นเพลงกันตรึมนะครับ พื้นบ้าน จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมก็วันนี้ก็มาทดสอบ ก่อนจะไปเปิดงานนะครับ ก็เช็คระบบความพร้อม ระบบสเตอริโอนะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้ขับกลางแหลมนะครับ
ขอบคุณมือซอน้องสักดีพี่เนสวงครับ
ตัวนี้ก็ขับเบส ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วคาเนะนะครับผม ข้างในก็เป็นไส้โมใหม่นะครับ
ทางเน
ตู้ลำโพงก็เป็นตู้เบส
ฟรี
ก็เป็นเจบินครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้ว คาเนะเสียงกลางก็ เป็นของคาเนะเหมือนกัน
ในโกด มีฟร
มิกซ์
ี
มิกเซอร์ก็เป็นของยามาฮ่าครับผม
เวียสนา เปรียงดำจกจก
ส่วน
ตา จะยก
cross ก็เป็นเป็น cross ดิจิตอลนะครับผม
โอดา
ตัวเดียว ก็
เรียงดำ
เอาอยู่ครับ เอาอยู่ตัวเดียว แล้วก็เป็นปลั๊กไฟ
กระยกงาโกน
เราใช้ระบบบลูทูธนะครับ
โกดาเลย
บลูทูธ
ได้ โก
วันนี้ก็จะพากันมา test
แม่เอ้ย
ว่าน้ำเสียงจะเอ่อจะจะครอบคลุมทั้งงานไหม
ได้ โกนจำไม่ แม่ ไว้แม่ใส่จริง สั่ง
นี่คือเครื่องเสียงบ้านๆนะครับ
กระยงงาโก
ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนคนอื่นเขาเลย
ลา จุกจุกแม่เอายัง เตียงอาเด กระยงงาโกนแม่ ดัง
ก็เป็นแนวทางของเพื่อนๆที่เล่นเครื่องเสียงเลยนะครับ ก็ งบน้อยเราก็ มีตามน้อยนะครับผม งบเยอะก็จัดชุดใหญ่ครับผม
เตียงบาง กรุงมงมาลา เตียงบาง กันลาเน เตียงบาง